วิธีการจูนรีโมทรุ่น สี่สามสาม Copy ขั้นตอนที่หนึ่ง การล้างข้อมูลออก กดปุ่มสองปุ่มด้านบนค้างไว้ จนไฟกระพริบ แล้วปล่อยนิ้วด้านขวา แล้วกดสามที ไฟกระพริบ แล้วปล่อยมือออก ให้สังเกตว่ากดดูทุกปุ่มแล้ว ไฟไม่ติดขึ้นทุกปุ่ม แสดงว่าข้อมูลโดนล้างออกหมดแล้ว ขั้นตอนที่สอง ให้เอารีโมทที่ลูกค้าใช้ได้อยู่กับตัว Copy ให้อยู่ชิดกันที่สุด แล้วกดปุ่มแรกของทั้งสองตัวพร้อมกัน จะเห็นไฟกระพริบเร็วและช้า และไฟค้าง แล้วปล่อยมือ เป็นอันเสร็จสิ้น ส่วนปุ่มอื่นให้ทำตามขั้นตอนเหมือนกัน ถ้าเกิดจูนรีโมทไม่เข้า ให้นำหลังรีโมทกับหลังรีโมทชนกัน แล้วกดมือค้างไว้ตามขั้นตอน ไฟจะกระพริบเร็ว และกระพริบช้า เสร็จขั้นตอน